ไว้เป็นเหตุให้ใส่ถุงพลาสติก ดื้อจับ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 
โอ้แม่นไผเลยนะ
ฮะ
มาพี่กัน
ยัง
ให้ถามเจ้าบาทเนี่ย
ไปยัง
มาจะไหนเป็นจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาหน่ะขี่รถมาแต่บ้านน้องแว้งนี่
เดี๋ยวเข้ามาทางแว่งบ่
แม่นะ
เอา
ไม่ได้เมียบ้านนี้
มีเมียมีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
เมียจะซื้อมาจังไหน
คือว่าอังคัน
ฮะ
สาวอังคัน
สาวอังคัน
แม่น
คือว่าจังสัน
กระเทยบ้านอังคันบ้าน
ลูกผู้ใดลูกผู้ใด
ฮะ แล้วจำชื่อไม่เท่าว่าได้
โอ้ยเป็นอยู่น้ำลาจังไหนเนาะ
ดูก็เป็นหนังเออแต่ซื้อเมียข่อยแม่
เห็นล่ำขึ้นมานี่ล่ำเป็นบ่เห็นล่ำขึ้นมา
ไปใจคุณ
อีหยัง
ขอเสียงสาวอังคารหน่อยเสียงมือขอมือสาวอังคารหน่อยค่ะ
ใส่
ยัง
เอานั่นบ่
แม่น
โอ้ยแม่นแม่เฮ้ยยังเอาไปเลย
แม่นเบิดอะไรอย่าง
แม่นแม่เฒ่าเจ้าบ่
ไม่เท่าข่อยนะ
ได้ยินเสียงล่ำขึ้นมาล่ำเป็นบ่
ฮะ
ล่ำเป็นบ่
ลำ
เออ
ไม่เป็นแล้วเนาะ
เอาล่ำสู่พี่สุน้องเราฟัง
ลำดิ
เออ
บ่ละบวนเต้าคงไก่กะคงข้อขันเลยยังเข้าในครัวไปลาบงัวในตอนเช้า
ล่ำอยู่ล่ำกิน
เลยยกเอาผ้าเข้าไปถวายดอกหญ้าแม่
เป็นยัง
เอาลาบงัวใส่เพียแก
นี่ยังเพียแก
แต่เพียงัวนั่นแหละ เอาลาบไก่ใส่เพียโป
นี่ยังเพียโบ
ขี่แกโป
โอ้
เปลี่ยนเบียนเวียนเวียนเวียนเกียดมือกองคำหัวลา
โอ้
คือว่าจะสั่นวะนะ
คือว่าจังสัน ฮะ
มันต้องมาด่าเนี่ย
ลาดจังไหน
ไปกิเดียนหัวล้าน
คือว่าจังสัน
กิเดียนตัวเพิ่นว่าตั้งที่ได้มาเนี่ย
ว่าจังไหน
เพิ่นมาค้นหัวล้านบายหีเราพลังมือ
เป็นหยัง
ตื่นมาเช้าก็เสยผมปับปับ ห้าผมได้รับตะมินตะมินหี เสยมาท่านพ่อปีหัวกันเลยล้าน
วิตามินหลาย
แต่ว่าเมื่อท่อมนี่เฮาบ่ได้เอาเมื่อบายดอก
เอาหยัง
เอาหัวถือเอา
เฮ้ยเบาบาปเล่าเนาะ
เดี๋ยวหมอแค้น
ฮะ
เจ้าเบิ่งทรงผมแล้วเนี่ยน่ะ
เป็นยังครับ
ว้าย โปกหยังเจ้าว่าน่ะ
ส่งยังครับ
เจ้าว่าโปกหยังน่ะ
ส่งยังครับ
เจ้าขึ้นเบิ่งดูเจ้าว่าโปกหยัง
จะแซ่ว่าอะไรเราเสียหายนะ ล่างมาผู้เดียวอยู่นะ
ดูเคยเล่าเลย
สวัสดีพี่น้องเฮาสกอนมาหอนใหม่ๆ
สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องลุงอาปานาเบาทั้งผู้สาวผู้เฒ่าทั้งพ่อและกระเทย
คอยว่าบ่มีเอา
ขอเสียงกระเทยหน่อยเร็ว
โอ้มีซีดีมาบ้านเฮาบ่มีหอดกระเทย
ครับ นั่งอยู่ในบ้านกระเทยบัดจุ่มนะครับ
บ่แม่ตอนนี้บ่ทันเมาบ่ทันเป็น
บ่ทันเมาติ
เออตอนเมาพุ่นละจังสิเป็น
เพิ่นเมื่อยอยู่เพิ่นเมื่อยอยู่นี่เด็กพวกนึงนี่กับหัวกระเทยเด้อ
ครับผม ให้หมอแค้นบ่
คือหยังครับ ทั้งไงทั้งยาวครับโอเคครับจะให้หมอลำไปยิ่งว่าไง อีหยังก็ครับ ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ใจอ่อน
เราว่าจะไหน
โอ้การหัวใจตุ้มแพ้คนไหน
เรียกผู้ใด
ป้อนสังสองแสง
มีเมียเด็กโอ้ย
โอ้ยมันคนอะไรพี่แต่สิร้องไห้แล้วไอ้เด้อทั้งใหญ่ทั้งเงา
คนละพี่ กระเทยนี่เป็นยังไงกระเทยเป็นยากบ่
เป็นกระเทยบ่เป็นธรรมดาเด้อหัวหน้า
เป็นยังไง
เป็นยากก็มาเป็นกระเทยนี่ละ
ป้าเด็กสอบบรรจุคืออบตคุณบอก
ข้าก็ออกมาต่อ
จะเป็นยังไงหมอแค่
อันกระเทยเป็นกระเทยนั้นสุดแขนแสนลำบาก ทั้งเจ็บดากเจ็บตูดพูดไม่ได้
ว่า
วันทั้งวันคือมองหาแต่ผู้ชาย
กระเทย
พูดไม่ได้ปากอมเอ็นเหม็นหำมืออยู่ เป็นยากก็มาเป็นกระเทย
อันกระเทยผู้ดีๆดี
กระเทยบ้านเฮานี่บ่เป็นธรรมดาเด้
เป็นยัง
กระเทยนี่ก็มีดีคือกัน
ไม่ดีจังได
อย่าเอาเงินก่อนมาจังได้ง่าย
เอาแต่
แฟนเขาผู้สาวไกลโอเคครับผมรับเงินหมอลำรองนะครับเด้อแฟนเขาผู้สาวไอ้โอเคครับ20 บาท
ดีครับเนาะ
เงินไหนเงินเอ้ย
เป็นยัง
มาแล้วกระเตี๋ยวกระยาข้าวอยาก
คือว่าจังสั่น
ปลาหมึกกระยาข้าวอยาก
เป็นยัง
ไอ้เบิ้งมาลีเจ้านี่เป็นป้าเป็นสีกระเทยน้องเลือด หลายคนกัน
ไม่ใช่ได้พี่แต่บอกมาแค่
เป็นกระเทยก็มีดีหลายอันหลายอย่าง
ไม่ดีจังไดเว่าสู้พี่สู้น้องเขาฟัง
อันกระเทยไม่ใช่หวานแต่ลมปาก
กระเทย
แม้แต่ดากของเธอก็ยังหวาน มดไต่ดากนึกว่าก้อนน้ำตาล
โอ้
ดากหวานๆคือดากกระเทย
เอาจังซี่ผู้บ่าวผู้แพ้วผู้ใดมากระเทยนี่มีแนวแนะนำมี คำเตือนบ่
คำเตือน
แมน
คำเตือน
ว่าจังได
ก่อนจะบริโภคกระเทยกันเอานาล้างหัวขี้ด้วยสไลด์3 ขวด
คือหลากหลายแท้ คือหลากหลายแท้
เพื่อความสะอาดของรูทวาร
โอ้
เดี๋ยวมันสิมีในบักพริกเลียนรอดออกมา
เรียนบ่เอาจังซี่เป็นหมอแคนธรรมดาต้องมีสอย
หาสอยบ่
สอยเป็นบ่
ว้ายมาเพิ่นสอยนี่เลยเอสธนาคารอูนขอนแก่นนี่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 น้ำไฟนี่
นี่ต้องเจ้าเหมือนเขาข่อยอยากฟัง
แม่นแล้ว สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ว่าจังไหน
ฟังสอยพี่น้องหนองเรือฟังสอย
ฟังสอย
ต้นมนุษย์แองกี้เบิร์ดบินความต้นบักผีพวน
เขามีแต่ดอกแต่บ่แม่นบ่
เอาเขาสมัยใหม่แล้วทุกเมื่อนี่นะ
แม่นบ่
ก็ใส่นกแองกี้เบิร์ดเราเคยเห็นมาอยู่ในโทรศัพท์
เป็นยัง
มันใส่ยังแต่จริงๆ
โอ้ย
เด็กใหม่มันเด่นดีๆทำมันนี่เบิ่ง
บ้านข่อยเศร้าเล่นแล้ว
ถ้าเด่นอะไรเด่นยังวันเดียว
เออ สั่งแม่นมาน
แต่เรื่อง ที่มันมีเวียกตัวนี้ตื่นขึ้นก็มาบอกกันตั้งแต่เด่นโทรศัพท์เจ้าของ
เป็นเศรษฐีกำลังมาแห้ง
สังคมก้มหน้า มาใส่ได้บ้างไง
ฮะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ฟังสอยครับ
ฟังสอยพี่น้องฟังสอย
ว่าจังไหน
พระมนุษย์แองกี้เบิร์ดบินความต้นบักผีพวน
เขาบทสาวมาสู่กันแห้ง
ไปโอ้ยก็จะได้สอยแล้วตั้งเดียวบ่หนึ่ง
เอา
ไผมากวันไหนมาอยู่นี่
อยู่นี่
ท่านผู้ใดมากวันไหนมานี่
อยู่นี่ก็เนาะ
ไปอยากสีแน่นอน
ค่อยเบิ่งเสือไล่ๆนี่บ่หอดเที่ยงคืนเดี๋ยวค่อยว่า
เป็นยัง
นั่นสาวเสือไล่นั่น
จะไม่กะกลับดิ
เป็นไงกับเมีย
อันนี้ก็แม่นี่นี่เสือขาวๆสร้างนี่มาแล้วมาแล้ว
ใส่ บอกแค่ใส่เงินบ่เป็นเนาะ ป้า
เห็นบ่เมียไปบอกมาให้สาวมาขั้นบัตรน้องเมียบอกมาอีก20
สาวข้ามาให้
บาท
เอาเจ้าซี่
ไม่ยัง
อันเมียเจ้าเอาเงินมาให้อวยพร ไอ้พรจังหวัด
ไปบ้านบ่
อวยพรซะก่อน
เจ้าในหมอธนาดอมเป็นปัจจัย20 บาทบ่ได้ค่าดีตัวเจ้าได้พรมา
บ่คือพระแล้ว
ไปกับบ่ได้ ข้ากันที่ว่าแถมพรยามเจ้านอนขอให้เจ้านอนหลับยามนอนตื่นขอให้เจ้านอนตื่นอยากได้เงินแสนเงินหมื่นให้ไปขายดาว
โอ้มันก็ของแมนเนาะ โอ้
เจ้าภาพมาหาเจ้าหรือไปหาเรา
ไปหาเราจังบาทแน่เจ้า ข่อยบอกกับเราบ่ได้ข่อยอยากข่อยเมา
ครับถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดแต่ก็เกิดจากใจใช้เมื่อสาจึงมอบเสียงเขียนเสียงลำตอบแทนมายาโนดาจากปี้เดอะสตาร์ครับพี่น้องครับ
บอกว่าอยากอายอยากของเนาะ
ยังไงยัง นี่
หน้ามันบ่คือกันแต่บีเนี่ย
ถามคุณพ่อโดมมึงนี่
รอบ่พ่อ
แม่นบอกคุณพ่อโดมบอกก่อนลำ
ใส่
นี่นะ
เรารอบ่นี่
รอ
รออยู่บ่
เอาเฝ้าลำมันถาบึงจะหุบมุ่งแรงคุณต้องพ้นปูสาดต้นหมาข้ามไปใส่บุ้งเสียเราพื้นนึง โอ้ปู
ข้าวสาดเลย
แม่ข้ามสาด
โอ้ยเนาะ กับผมยอแรงข้างบ้านครับ